เราก็คือทราบใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีไวรัล
ไวรัล
ใช่ครับ
เลยเป็นยังไงบ้างได้เห็นตัวเองอยู่นี้เป็นไวรัลขึ้นมาได้ยังไง งงไหมคะ
ก็ตอนแรกรู้สึกว่างงมากเลยครับว่าแค่ไปฝึกรอดอไปคัดรอดอรอบแรกไม่คิดว่าจะทำให้ผมไวรัลขนาดนี้ ส่วนตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกดีที่เป็นไวรัลเพราะว่าเพื่อนผมก็แซวผมตลอดเลยครับที่โรงเรียนครับ
แล้วตอนที่เราเห็นว่าตอนนั้นคือมีคนมาถ่ายเราหรือว่าอะไรยังไงคะถึงเอาไปในคลิปนั้นได้
ใช่ครับทหารที่รอดอเห็นผมแล้วก็เลยมาถ่ายผมครับ
เราก็ไม่ได้คิดใช่ไหมว่าพอเขาจะไปลงใน
ใช่ครับ
TikTok แล้วมันจะเป็นไวรัลขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะดังขนาดนี้ครับผมรู้สึกตกใจมากๆเลยครับ
เราได้มีเข้าไปดู feedback ไหมคะว่าแบบคนก็ชมเราแบบเยอะเลยทีเดียว
ผม ลองไปไล่อ่านคอมเมนต์อยู่ครับ ก็เห็นหลายคนบอกว่าผมหน้าตาเหมือนพี่มาริโอที่เล่นรักแห่งสยามครับ ก็ เห็นคนเอารูปมา compare กันก็รู้สึกว่าก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ
เห็นแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าโอ้โหดูสิ ยังไม่ทันอะไรอยู่ดีก็แบบว่าเขาเรียกว่าชายขึ้นมาแล้วอ่ะยังไม่ได้แบบเป็นดาราเต็มตัวแต่แบบมีแสงเข้ามาหาเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันทำให้ผม inspire มากขึ้น แล้วก็ทำให้ผมไฟแรงขึ้นที่จะตั้งใจกับวงการบันเทิง แล้วก็ทำให้ Change พัฒนาแล้วก็ดังยิ่งขึ้นครับ
โอ้โหจริงๆก่อนหน้านี้เรามีความฝันที่อยากจะเข้ามาวงการบันเทิงบ้างไหมคะยูจี
เมื่อก่อนผมก็เคยคิดครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนแนะนำให้ผมเข้ามา แต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้สนใจมากครับ เพิ่งมาสนใจตอนที่ PS พี่ชอตแนะนำผม แล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดว่าโลกปัจจุบันไม่ใช่แค่การเรียนอย่างเดียวครับ ต้องมีด้าน Creative ที่เราต้องคิดนอกกรอบ เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปมากๆครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ลองมาดูด้านนี้บ้างก็ดีครับ
อ่า
คิดหนักไหมคะว่าแบบเผื่อจะแบบเข้ามาทางด้านในวงการบันเทิงอะไรเงี้ย
ก่อนเข้ามาคิดหนักครับ แล้วก็ผมคุยกับพ่อแม่หลายชั่วโมงหลายวันมากครับว่าสุดท้ายว่าควรเข้ามาหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าก็ตกลงว่าควรเข้ามา เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ต้องขอขอบคุณโอกาสที่ PS และพี่ชอตมอบให้ผมครับ
แต่คือคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนยูจีนใช่ไหมคะหรือว่าเขาให้เราแบบว่าอ่ะแล้วแต่ลูกตัดสินใจยังไงพ่อแม่ก็โอเคเลย
ใช่ครับสนับสนุน แต่ว่าพ่อผมตอนแรกก็คือ มีกึ่งๆ แต่ว่าพอรู้ว่าเป็นของ PS พี่ชอตก็มั่นใจว่าจะไปได้ดีครับ ก็เลย มั่นใจแล้วก็ไปเต็มตัวของเชนเลยครับ
อ่าฮะเห็นคนไปคอมเมนต์เยอะมากว่าเราเป็นเด็กเรียนแบบเรียนเก่งอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วที่พอสมมติว่าเราต้องแบ่ง part หนึ่งเพื่อเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยตัวยูจีนเองมีความกังวลไหมคะว่าเราจะ balance ยังไงให้มันไปได้ ควบคู่กันทั้งสองอย่าง
ก็ช่วงแรกก็รู้สึกกังวลครับแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆมองว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ผม บังคับตัวเองให้ทำมองว่าเป็นสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็สนุกไปกับมันทำให้ผมไม่รู้สึกเครียดอะไรเลยครับ อยากซ้อมหนักมากกว่านี้ด้วยซ้ำครับ
อ่า อย่างนี้อ่ะ
ตั้ง ตั้งเป้าหรือรับมืออะไรไหมแน่นอนแสงเราเข้ามาเราที่เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ตอนนี้ผมก็ ทาง Change ได้ให้เวิร์กช็อปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรียน acting เรียนร้องเพลงแล้วก็เรียนเต้นซึ่งจะแถลง line up ปีหน้าครับก็อันนี้เป็นเป้าหมายของที่ Change ตั้งไว้ให้ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็คือก็เรียนหนักพอสมควรเกี่ยวกับแบบเรียนกับ
คือเรียน
การแสดง
การแสดง
ใช่ครับเรียนหนักมากครับ
แล้วถ้า ประเมินตัวเองตอนนี้ล่ะให้คะแนนตัวเองเกี่ยวกับการแสดงว่ายังไงล่ะ
เต็ม10ยังให้สัก 6-7 อยู่ครับ
อ่า
เพราะว่ายังรู้สึกว่าเมื่อก่อนที่ผมเป็นเด็กสายการเรียน
อ่า
ยังมีกำแพงที่ยังใหญ่และสูงอยู่มันเลยต้องใช้เวลาในการที่จะทำลายมันอยู่ครับ
อ่าพอเข้าวงการบันเทิงมาแน่นอนเนอะมันก็ต้องตามมาด้วยข่าวทั้งในทางดีแล้วก็ไม่ดีหรือดราม่าอะไรต่างๆตรงนี้ยูจีนมีวิธีที่จะรับมือไหมคะด้วยความที่เราก็ยังน้อยอายุยังน้อยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ทางครู acting ได้แนะนำมาว่าหากเราทำอะไรไม่ดีควรปล่อยผ่านไปเพราะว่าเราไม่ควรโฟกัสในอดีตเราควรโฟกัสในปัจจุบันหรือว่าอนาคตข้างหน้าไม่ควรมาเครียดควรมองว่าเราสามารถพัฒนาให้การทำของครั้งต่อๆไปดีขึ้นครับ ก็เลยมองว่า มันเป็นปกติมองว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าครับ
คือคนเราก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้อะไรอย่าง
ใช่ครับ
แล้วแผนการแสดงของเราล่ะคะตอนนี้แบบว่ามีเรื่องอะไรแบบที่พี่ชอตบอกหรือยังคะหรือว่ายังตอนนี้ยังเรียน acting อย่างเดียว
ก็มีโปรเจกต์ที่จะแถลงข่าวปีหน้าวันที่ 28 มกราคมนะครับก็ขอให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ
อ่าเตรียมจะโด่งจะดังเป็นแบบว่าพระเอก
พระเอกเลย
เอออะไรอย่างนี้หรือยังคะ
ของวงการบันเทิง
ก็เตรียมตัวแล้วครับตอนนี้กำลังเตรียมใจอยู่ครับว่าจะเอายังไงต่อแต่ว่าก็พร้อมครับ
เออ เอา
อ้อนๆหน่อยไหมแฟนคลับอะไรเดี๋ยวมาติดตามแบบจริงๆแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยลูก
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจผมตลอดครับ
อ่าแล้วหล่อๆขนาดนี้ล่ะเอ้ยสองส่งของสาวเอ้ยเขาไปกรี๊ดกันเต็มแล้วใน
สาว
TikTok นี้
เออ
<laughs> ก็
ยกมือไหว้แล้วค่ะ
เนาะลูกเนาะ
ไม่อยากให้มองที่หน้าตาอย่างเดียวครับเพราะว่า
อ๋อ
คนเรา ต้องดูที่ใจว่าเรานิสัยเป็นยังไงไม่อยากให้มองว่าอ๋อหน้าตาดีอะไรอย่างเดียวครับอยากให้มองว่าผมก็เป็นเด็กขยัน
อ่า
ตั้งใจอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อ่า แต่ก็คือยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เพราะนี่ก็คือมีเรื่องที่ต้องโฟกัสต้องมุ่งมั่นมากกว่าเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ยังเรียน
<laughs>
พี่ก็ไม่กล้าไปต่อเลยอ่ะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆหน่อย
ฝากเนื้อหน่อยแล้วก็ไหนลูก
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ ไว้พบกันใหม่ปีหน้าวันที่ 28 มกราคม ซึ่งจะถูก line up ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ